รีวิวเก้าอี้เกมมิ่งไซส์มินิจากแบรนด์ newtron ค่ะ เก้าอี้ newtron รุ่นนี้นะคะ มีชื่อรุ่นว่า nano ค่ะเพื่อนๆมีด้วยกันทั้งหมด 5 สีนะคะ วัสดุตัวหนังนะคะจะทำจากหนัง PU ค่ะ แล้วก็มีตัวโช้คนะคะ เป็นโช้คอัดแก๊ส มีล้อเป็นล้อ 5 แฉกนะคะ ตัวขาของล้อนะคะจะทำจากไนลอนนะคะ ส่วนตัวแขนก็เช่นเดียวกันค่ะทำจากไนลอนนะคะ ตัวโครงนะคะจะขึ้นโครงด้วยเหล็กผสมไม้ค่ะ แล้วก็หุ้มด้วยหนังฟองน้ำอย่างดีนั่นเองนะคะเพื่อนๆ นอกจากนี้จุดเด่นพิเศษของเขานะคะ คือล้อจะค่อนข้างลื่นแล้วก็นิ่มนะคะ เสียงจะค่อนข้างเบาทำให้เวลาที่ลากเก้าอี้ไปมาไม่เกิดเสียงดังค่ะ เก้าอี้ nano รุ่นนี้นะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 80 กิโลเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่าสามารถรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ไซส์ไหนไปจนถึงไซส์ไหนค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆตัวอย่างนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะไซส์น้ำหนัก 80 กิโล 50 กิโลหรือ 40 กิโลก็สามารถนั่งเก้าอี้รุ่นนี้ได้อย่างสบายไม่อึดอัดเลยนะคะ แม้จะเป็นเก้าอี้ตัวเล็กจิ๋วๆแบบนี้นะคะ แต่บอกเลยว่าสเปคไม่จิ๋วแน่นอนค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครนะคะสนใจสั่งซื้อนะคะ หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อเราได้ที่ช่องทางการสั่งซื้อของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะคะ ช่องทาง Line แอดนะคะ หรือว่าจะเป็น Instagram ได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามีเพิ่มช่องทาง TikTok ให้เพื่อนๆสั่งซื้อแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าสินค้าเป็นอะไรเรามาพบกันนะคะ ไปละค่ะ